ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ SVG นะครับใน HTML นะครับ SVG นะครับก็ใช้ในการแสดงกราฟิกนะครับสำหรับเว็บนะครับ แล้วก็ SVG นะครับย่อมาจาก Scalable Vector Graphic นะครับผม ซึ่ง SVG เนี่ยครับเป็นข้อเสนอแนะนะครับของหรือว่าข้อกำหนดขององค์กร ดับเบิลยู สาม ซี นะครับผม ครับเราลองมาดูตัวอย่างการเขียน SVG นะครับหรือว่า tag SVG นะครับ SVG นะครับมีลักษณะโครงสร้างเหมือนเหมือน XML นะครับซึ่งจะมีแท็กต่างๆนะครับใน ที่ใช้อยู่ใน SVG นะครับ เราลองมาดูตัวอย่างแรกนะครับเป็นการวาด SVG นะครับแบบวงกลมนะครับผม ครับก็ก่อนอื่นนะครับเราก็จะกำหนดแท็ก SVG มาก่อนนะครับ โดยที่กำหนดความกว้างนะครับ attribute width นะครับให้เท่ากับร้อยนะครับ แล้วก็กำหนดความสูงนะครับ height นะครับให้เท่ากับร้อยด้วยนะครับ แล้วก็กำหนดนะครับในแท็ก SVG นะครับก็จะกำหนดแท็ก circle นะครับ ซึ่งเป็นแท็กของการที่เราจะวาดวงกลมนะครับผม โดยที่กำหนด cx นะครับ attribute cx เท่ากับ ห้าสิบ นะครับ cy เท่ากับ ห้าสิบ นะครับ ก็คือว่ากำหนดจุด center นะครับอยู่ของ x นะครับอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็กำหนด center ของ y อยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็กำหนด r นะครับเท่ากับ สี่สิบ นะครับ ก็คือ radius นะครับกำหนด radius ให้เท่ากับ สี่สิบ นะครับ แล้วก็กำหนด attribute stroke นะครับให้เท่ากับ green นะครับ ก็คือว่าให้เส้นที่ใช้วาดนะครับมีสีเขียวนะครับผม แล้วก็กำหนด stroke width นะครับให้เท่ากับ สี่ นะครับก็ให้เท่ากับ สี่ พิกเซลนะครับ ก็คือกำหนดขนาดของ stroke นะครับให้เท่ากับ สี่ ครับ แล้วก็ใช้ attribute fill นะครับ ในการที่จะลงสีนะครับในวงกลมนะครับ ก็จะกำหนด fill ให้เท่ากับ yellow นะครับ ก็เท่ากับในการลงสีเหลืองนะครับให้กับวงกลมนะครับ ครับเราลองมารันโค้ดดูนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ จะมีวงกลมนะครับ โดยที่มีจุดศูนย์กลาง อยู่ที่ จุด x เท่ากับ ห้าสิบ นะครับ y เท่ากับ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็มีรัศมีเท่ากับ สี่สิบ พิกเซลนะครับผม แล้วก็มีเส้นขอบนะครับ ที่มีความกว้างเท่ากับ สี่ พิกเซลนะครับ แล้วก็เป็นสีเขียวนะครับ ส่วนสีที่ fill ที่ลงสีนะครับ จะเป็นสีเหลืองนะครับผม ครับต่อมานะครับเป็นการวาดสี่เหลี่ยมผืนผ้า บน SVG นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะกำหนด แท็ก SVG ก่อนนะครับ โดยกำหนดความกว้างให้เท่า สี่ร้อย พิกเซลนะครับ ความสูง ให้เท่ากับ หนึ่งร้อย พิกเซลนะครับผม แล้วก็จะทำการวาด สี่เหลี่ยมนะครับ โดยใช้แท็ก rect นะครับ rect นะครับ โดยที่กำหนดความกว้างเท่ากับ สี่ร้อย นะครับ ความสูงเท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับผม แล้วก็จะกำหนด attribute style นะครับ โดยที่ใช้ attribute fill นะครับ เท่ากับสี อาร์ จี บี ศูนย์ศูนย์สองห้าห้า นะครับ ก็คือเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็กำหนด stroke นะครับ stroke width นะครับ ให้เท่ากับ สิบ นะครับ ก็คือให้มี เส้นขอบนะครับ มีค่าเท่ากับ สิบ พิกเซลนะครับ แล้วก็ stroke แล้วก็ให้ stroke กำหนด stroke นะครับ ให้มีสี อาร์ จี บี นะครับ ศูนย์ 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 นะครับ ก็คือสีดำนะครับ ครับ แล้วก็มีข้อความนะครับ sorry your browser does not support inline SVG นะครับ ก็หมายความว่าถ้าเรา run SVG นะครับ ในเบราว์เซอร์ที่ไม่ support นะครับ ตัว SVG นะครับ ก็แสดงข้อความ นี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะบอกว่าเบราว์เซอร์ที่ run SVG นะครับ ไม่ support กับ แท็ก SVG นะครับผม ครับเราลองทดลองรันโค้ดดูนะครับ ก็จะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็ เห็นว่ามีสีที่ ลงสี background นะครับ ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับผม แล้วก็ขอบนะครับจะเป็นสีดำนะครับ มีขนาดเท่ากับ สิบ พิกเซลนะครับผม ครับ เราลองมาดูนะครับการวาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าโค้งมนนะครับบน SVG นะครับผม ตอนแรกเราก็กำหนดแท็ก SVG นะครับมีความกว้างเท่ากับ สี่ร้อย นะครับ ความสูงเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็กำหนดนะครับในส่วนของแท็ก rect นะครับหรือว่า rect นะครับกำหนด x นะครับให้เท่ากับ ห้าสิบ นะครับกำหนด y นะครับให้เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่เราจะเขียนก็คือว่าจะเขียนสี่เหลี่ยมนะครับที่จุด x เท่ากับ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็จุด y เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ โดยที่ให้ radius นะครับของส่วน x นะครับให้เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ ก็คือว่าให้มีความโค้งมนนะครับในของส่วนขอบด้าน x นะครับเท่ากับ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ให้มีความโค้งมนนะครับคือ ry นะครับเท่ากับ ยี่สิบ พิกเซลนะครับผม แล้วก็กำหนด width นะครับให้ความกว้างของสี่เหลี่ยมเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ความสูงนะครับเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม แล้วก็กำหนดสไตล์นะครับให้ค่า fill นะครับก็คือให้ลงสีแดงนะครับ แล้วก็ stroke นะครับเส้นขอบนะครับเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ stroke width เท่ากับ ห้า นะครับ แล้วก็ opacity นะครับ ก็คือว่าให้ให้ความชัดนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับผมให้ความโปร่งใสนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ครับเราลองมารันโค้ดดูนะครับ ก็จะเห็นว่าก็จะเห็นได้ว่ามีการลงสีนะครับเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ stroke เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ความกว้างของ stroke เป็น ห้า นะครับ แล้วก็ความโปร่งใสนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็จะมีแล้วก็ความโค้งมนนะครับ จะเห็นว่าสี่เหลี่ยมนะครับมีความโค้งมนนะครับ ซึ่งเรากำหนดให้มีความโค้งมนด้าน x เท่ากับ ยี่สิบ ด้าน y นะครับเท่ากับ ยี่สิบ นะครับ ก็จะมีความโค้งด้าน x นะครับ ยี่สิบ แล้วก็ด้าน y ห้า ยี่สิบ นะครับ แล้วก็จะเริ่มรูปภาพนะครับที่จุดเริ่มต้นอยู่ที่จุดที่ x ห้าสิบ y ยี่สิบ นะครับ ก็จุด x เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็จุด y เอ่อจุด x เท่ากับ ห้าสิบ นะครับ จุด y เท่ากับ ยี่สิบ จุด x เท่ากับ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็จุด y เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ ลงมา ยี่สิบ นะครับ แล้วก็มาทางซ้าย ห้าสิบ พิกเซลนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นการเขียนรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ที่มีขอบโค้งมนนะครับผม ครับ ต่อมานะครับเป็นการ เเขียน ไฟล์ SVG นะครับที่มี ให้เป็นรูปดาวนะครับผม วิธีการเขียนนะครับเราก็จะกำหนด SVG นะครับมีความกว้าง สามร้อย นะครับ แล้วก็ความสูง สองร้อย นะครับ แล้วเราก็จะใช้แท็ก polygon นะครับ ก็คือเป็นการวาดรูปเหลี่ยมหลายเหลี่ยมนะครับ โดยที่กำหนด attribute point นะครับ ก็คือจะกำหนดจุดนะครับที่เป็นจุด ขอบของรูปเหลี่ยมนะครับผม โดยในที่นี้นะครับจะมีจุด ออยู่ทั้งหมด ห้า จุดนะครับ โดยที่แต่ละจุดนะครับก็จะเป็นคู่ๆนะครับ เป็นค่าของ x แล้วก็ y นะครับ อย่างเช่น จุดแรกนะครับ ก็จะเป็นจุด ร้อยแล้วก็สิบนะครับ แล้วก็จุดที่สองจะเป็นจุด x y ที่ สี่สิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะครับ แล้วก็จุดที่สามก็จะเป็น จุดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็จุด x ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็จุด y ที่ เจ็ดสิบแปด นะครับ แล้วก็จุดที่สี่ก็เป็นจุดที่ x สิบ นะครับ แล้วก็จุด y เจ็ดสิบแปด นะครับ แล้วก็จุด ที่ห้านะครับจะเป็นจุด x ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็จุด y ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าแต่ละจุดนะครับมี มีการเว้นวรรคเอาไว้นะครับ ต้องเว้นต้องเว้นวรรคเอาไว้นะครับ เพื่อให้ ทางเบราว์เซอร์นะครับแยกได้นะครับผม ครับ เราลองมารันโค้ดดูก่อนนะครับ เพื่อที่จะดูจุดทั้ง ห้า จุดนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ อย่างเช่น จุดแรกนะครับอยู่ที่ x ที่ร้อยนะครับ แล้วก็ y ที่สิบนะครับ ก็ x ที่ร้อยนะครับ y ที่สิบนะครับ ก็อยู่ประมาณจุดนี้นะครับ จุดด้านบนของรูปดาวนะครับ แล้วก็จุดที่สองนะครับ จะอยู่ที่จุดที่ สี่สิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะครับ จุด สี่สิบ นะครับ x สี่สิบ นะครับ แล้วก็ y หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ก็จะอยู่ที่จุดประมาณจุดนี้นะครับ แล้วก็จุดที่สามนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เจ็ดสิบแปด นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ด้าน x หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบแปด นะครับ ก็จะอยู่ประมาณจุดนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็มาดูจุดที่ สี่ นะครับ จุดที่ สิบ x เท่ากับ สิบ y เท่ากับ เจ็ดสิบแปด นะครับ ก็จะอยู่ประมาณจุดนี้นะครับ จุดที่ x ที่ สิบ แล้วก็ y ที่ เจ็ดสิบแปด ครับ แล้วก็มาดูจุดที่ห้านะครับ ก็คือจุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบ และ x อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ y อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ก็จะอยู่ประมาณจุดนี้นะครับผม ครับ แล้วก็เรามีการกำหนดสไตล์ด้วยนะครับ โดย กำหนด style fill นะครับ เท่ากับ lime นะครับ ก็คือกำหนดสีที่จะเติมนะครับ เป็นสี lime นะครับ ก็ออกเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็กำหนด stroke นะครับ เป็น purple นะครับ ก็กำหนดให้ขอบนะครับ เป็นสี ม่วงนะครับ แล้วก็กำหนด stroke width นะครับ ให้เท่ากับ ห้า นะครับ ก็คือให้เส้น stroke เท่ากับ ห้า พิกเซลนะครับ แล้วก็ fill rule นะครับ ก็คือกำหนด property ให้การใช้การลงสีนะครับ เป็น even odd นะครับ ก็คือว่ามันจะไม่ลงสีนะครับ เมื่อพื้นที่นะครับซ้ำกันนะครับ ก็จะไม่ลงสีนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงกลางนี้นะครับ จะเป็นสีขาวนะครับ ครับ สวัสดีครับ ก็ลองมาดูที่ SVG Logo นะครับผม ครับ ตัวอย่าง SVG Logo นะครับ เราก็จะมา สร้างแท็ก SVG ก่อนนะครับ โดยที่กำหนดความสูงเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็ความกว้าง ห้าร้อย นะครับผม ครับ แล้วก็มาที่แท็ก div นะครับ ซึ่งในแท็ก div นะครับ ก็จะกำหนดแท็ก linear gradient นะครับ เพื่อที่จะกำหนดสีแบบ gradient นะครับ โดยที่เรากำหนด ไอ ดี เท่ากับ gradient หนึ่ง ก่อนนะครับ แล้วก็กำหนด จุด x หนึ่ง y หนึ่ง นะครับ ให้เป็นจุด x ที่ x หนึ่ง ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จุด y หนึ่ง ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กำหนดจุด x สอง y สอง นะครับ โดยที่กำหนดจุด x สอง เท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ y สอง เท่ากับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจุดสองจุดนี้นะครับ ก็เป็นจุดที่ ทำการไล่สีนะครับ จาก สีหนึ่งไปอีกสีหนึ่งนะครับผม โดยที่ ในแท็ก linear gradient นะครับ ก็จะมีแท็ก stop นะครับ ที่กำหนด offset ไว้ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ กำหนดสีให้กับจุดแรกนะครับผม โดยที่กำหนดสไตล์นะครับ ให้มี property stop color นะครับ เท่ากับ อาร์ จี บี สองห้าห้า สองห้าศูนย์ นะครับ ก็คือว่า ออกจะเป็นสีส้มนะครับผม แล้วก็กำหนด stop opacity นะครับ ให้เท่ากับหนึ่งนะครับ ก็คือให้ความโปร่งใสนะครับ เป็น เท่ากับหนึ่งนะครับ เป็นสีทึบนะครับ แล้วก็กำหนดแท็ก stroke ต่อมานะครับ ก็กำหนด offset ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเป็นการกำหนดที่จุดที่ สอง นั่นเองนะครับ แล้วก็กำหนดสไตล์นะครับ ให้ stroke color นะครับ เป็น อาร์ จี บี นะครับ สองห้าศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ นะครับ ก็คือให้ลงจุดให้จุดเป็นสีออกแดงนะครับผม แล้วก็กำหนด stroke opacity นะครับ ให้เป็น หนึ่ง นะครับผม ก็กำหนดความโปร่งใสนะครับ ให้เป็น หนึ่ง ก็คือให้เป็นสีทึบนะครับผม ครับต่อมานะครับเราก็มากำหนดเป็นรูปร่างนะครับ ก็ในที่นี้ก็ใช้แท็กเอ่อ ellipse นะครับ ก็คือเอ่อให้ทำการวาดรูปวงรีนะครับ ที่มีแกน x นะครับ ก็คือ ซี เอ็กซ์ เท่ากับร้อยนะครับ แล้วก็แกน y นะครับ ซี วาย นะครับ ให้เท่ากับ เจ็ดสิบ พิกเซลนะครับ แล้วก็กำหนด อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ก็คือเอ่อให้ให้ด้าน x นะครับ มี radius เป็น แปดสิบห้า นะครับ แล้วก็ด้าน y นะครับ อาร์ วาย นะครับ ให้เป็น ห้าสิบห้า นะครับ ก็คือเอ่อจะทำให้รูปนะครับ เป็นลักษณะเป็นวงรีนะครับผม แล้วก็กำหนด property fill นะครับ ให้เท่ากับ ยู อาร์ แอล นะครับ ฟังก์ชันนะครับ ในวงเล็บนะครับเป็นเครื่องหมาย sharp นะครับ แล้วก็ gradient หนึ่งนะครับ ก็คือว่าให้ลงสีนะครับ แบบแบบ linear gradient นะครับ โดยที่ใช้ ไอ ดี นะครับ เท่าเท่ากับ gradient หนึ่งนะครับ ก็คืออ้างถึง ไอ ดี เท่ากับ gradient หนึ่งนะครับ ที่แท็ก linear gradient นะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นการวาดตัวอักษรนะครับ โดยที่กำหนด fill นะครับ ให้มีสีเป็นสีเค้กนะครับ เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็กำหนด font size นะครับ ให้เท่ากับ สี่สิบห้า นะครับ ก็คือให้ตัวอักษรมีขนาด สี่สิบห้า พิกเซลนะครับ แล้วก็ font family ก็คือ Verdana นะครับผม แล้วก็กำหนดจุดเริ่มต้นนะครับ ที่จะทำการวาดตัวอักษรนะครับ ก็คือจุด เอ่อ x y ที่ x เท่ากับ ห้าสิบ นะครับ y เท่ากับ แปดสิบหก นะครับผม แล้วก็ข้อความนะครับที่เป็นข้อความ SVG นะครับผม ครับ เราลองมารันโค้ดนะครับ ครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ เป็นการวาดรูปวงรีนะครับ โดยที่ให้วงรีนะครับ ลงสีแบบ gradient นะครับ ที่เรากำหนดไว้นะครับ สี gradient ก็คือเริ่มจากด้านซ้ายนะครับ เป็นออกเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับ ออกเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ทำการไล่สี เป็นแบบ gradient นะครับ linear gradient นะครับ แล้วก็มีการวาดวงรีนะครับ ให้แกน x นะครับ มีขนาด ร้อย พิกเซลนะครับ แกน y ครับ ประมาณ เจ็ดสิบ พิกเซลนะครับผม แล้วก็กำหนดตัวอักษรนะครับให้เป็น SVG นะครับ โดยที่มีขนาดตัวอักษรเท่ากับ สี่สิบห้า พิกเซลนะครับผม ตัวอักษรเป็นฟอนต์ Verdana นะครับผม แล้วก็ จุดเริ่มต้นก็อยู่ที่ x เท่ากับ ห้าสิบ y เท่ากับ y เท่ากับ แปดสิบหก นะครับผม ก็คือจุดประมาณตรงนี้นะครับผม ครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นการ วาด SVG นะครับในรูปแบบของโลโก้นะครับ ครับต่อมานะครับเราลองมาดูความแตกต่างนะครับระหว่าง SVG กับ Canvas นะครับ SVG นะครับเป็นภาษานะครับที่จะสร้างกราฟิกนะครับในรูปแบบ สอง ดี โดยใช้ รูปแบบแบบ XML นะครับผม เป็นโครงสร้างแบบ XML นะครับ ส่วน Canvas นะครับจะวาดกราฟิก สอง ดี นะครับ โดยใช้ภาษา JavaScript นะครับผม ครับเราลองมาดู ส่วนของรายละเอียดนะครับใน Canvas นะครับ ความละเอียดนะครับไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ นอกจากเราจะเขียน JavaScript นะครับเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนรายละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้น มันจะไม่รองรับ หน้าจอแบบ หลายๆแบบนะครับใน หากมีการเปลี่ยนแปลงหน้าจอนะครับผม ครับแล้วก็ไม่รองรับนะครับตัวจัดการเหตุการณ์นะครับ เนื่องจากเราใช้นะครับ JavaScript ในการเขียนแล้วก็แสดงผลนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มันจะ ในส่วนประกอบต่างๆนะครับ ของตัว Canvas นะครับจะไม่รองรับเหตุการณ์นะครับ เพราะว่า ใช้ภาษา JavaScript เป็นตัวเขียนนะครับ นอกจาก เราจะเขียน เหตุการณ์นะครับในภาษา JavaScript ด้วยตัวของมันเองนะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับก็ความสามารถในการแสดงข้อความไม่ดีนะครับ เนื่องจาก ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงหน้าจอนะครับ ผมการแสดงผลนะครับต้อง ใช้ JavaScript นะครับ เขียนขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะฉะนั้น อาจจะไม่รองรับนะครับในการเปลี่ยนแปลงหน้าจอนะครับ คุณสามารถบันทึกภาพผลลัพธ์เป็น พี เอ็น จี หรือ เจ พี จี ได้นะครับ ก็คือสามารถ ที่จะใช้คำสั่ง JavaScript นะครับในการบันทึกผลลัพธ์ของกราฟิกนะครับ เป็นแบบรูปภาพได้นะครับผม ครับเหมาะนะครับสำหรับการ เกมนะครับ แล้วก็ที่เน้นกราฟิกนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้ JavaScript render ตัวกราฟิกขึ้นมาได้นะครับผม ครับมาลองมาดูส่วนของ SVG นะครับ ความ ความละเอียดนะครับ อิสระนะครับ เมื่อเราเขียน SVG มาแล้วนะครับ ทางเบราว์เซอร์นะครับจะก็จะปรับ ในส่วนการแสดงผลให้โดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าหากมีหน้าจอเปลี่ยนแปลงนะครับผม ครับรองรับตัวจัดการเหตุการณ์นะครับ ก็คือว่าการเขียน SVG นะครับ จะเขียนเป็นลักษณะ วัตถุนะครับ โดยใช้ โครงสร้างแบบ XML นะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะรองรับนะครับในการจัดการเหตุการณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคลิกหรือว่า อื่นๆนะครับผม ครับเหมาะ สำหรับแอปพลิเคชันที่ที่มีพื้นที่แสดงผลขนาดใหญ่นะครับ เนื่องจาก ใน SVG ที่ซับซ้อนนะครับ ก็จะมี วัตถุค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็อาจจะใช้เนื้อที่ ในหน่วยความจำสูงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง จำเป็นนะครับที่ต้องใช้พื้นที่ขนาดใหญ่นะครับ การ render นะครับจะช้านะครับ ถ้า ในตัว SVG มีความซับซ้อนนะครับ วัตถุมีความซับซ้อนนะครับ การแสดงผลก็จะช้าตามไปด้วยนะครับผม ไม่เหมาะกับแอปพลิเคชันเกมนะครับผม เพราะว่าเนื่องจากการ render ช้านะครับผม ก็จะหากเป็น เกมที่มีความซับซ้อนนะครับ ก็จะไม่เหมาะนะครับผมในการแสดง ครับก็เราได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับ SVG ไปบ้างแล้วนะครับ เป็นพื้นฐานนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ก็ขอบคุณมากครับผม